นี่ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมินี่ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของแม่นีเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ได้ยินว่าแม่นีนี่ฝันค่ะท่านผู้ชมแม่นีเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมหลานเนาะค่ะเนาะก็มาพบพ้อกับแม่นีพอดีค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของแม่นีสิเป็นจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะคุณแม่ฝันว่าจั่งใดคะ
คือแม่ก็ฝันว่าได้ไปอั่นเรือนพ่อใหญ่เรือนพ่อใหญ่เรือนหลังเก่าพ่อใหญ่เฒ่าผู้ละตายแล้วนะ
ค่ะ
พ่อปู่นั่นล่ะแล้วตายแล้วก็เลยไปเรือนเพิ่นจังไดจังลูกเต้าก็มาเต็มเรือนก็มีแต่ผู้เฒ่าน่ะเต็มเรือน
ค่ะ อืม
พวกผู้ตายก็มีผู้ยังก็มีนะอยู่เรือนนั่น
ค่ะ
แกมกันไป
แม่นแกมกันไป
ปนปนกันเนาะ
ปนกัน
ค่ะ
แต่ว่าพ่อใหญ่แล้วก็ว่าถ้าผูกแขนจักแม่นผูกแขนแนวใดก็บ่ฮู้คือกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าหันเป็นงามเนาะ
จังว่า แม่นค่ะเป็นงานว่าถ้าผูกแขนจักแม่นผูกแขนอิหยัง
ค่ะ
คนหลายบ่
คนหลายนะในเรือนหลังนั้นนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเป็นบ้านหลังเก่าบัดนี้พ่อใหญ่นี่ก็ได้คุยกันแล้วคุยกันแล้วก็ได้ลงจากเรือนไปย่างไปไปพ้อวัดบัดนี้
ค่ะ
ไปพ้อวัด ไปเห็นพระน่ะ
ค่ะ
เห็นพระมือก็ได้ไปหยิบเอาผ้า
อืม
กำเอาผ้า
เป็นพระพุทธรูปเนาะบ่แม่นพระ
ค่ะเป็น
แม่น
คนเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นพระคนแต่
เป็นเหรียญบ่ค่ะ
เป็นเหรียญน่ะแม่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเหรียญ
ค่ะพระเครื่องเนาะเป็นเหรียญเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเหรียญบัดห่านี้ก็ได้กำมาไว้ใส่ถุงไว้นะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้กลับเมือฮอดเรือนผัดเป็นคือผู้ชายมามักนี่ล่ะ เป็นผู้ชายเลย
อืม
มามักแม่นี่
ค่ะ
มามักแม่นี่นี่ล่ะ
นี่บ่ ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยไปอาบน้ำเขาว่า
ค่ะ
ผ้าแพรเขาเจ้าผ้าไปในห้องน้ำนั่นมีแต่ผ้างามๆมีแต่ผ้าใหม่
อ๋อ
ค่ะ
ผ้าแพร่ขาวม้าบ่ค่ะ
ๆผ้าแพรขาวม้านี่ล่ะผ้าแพร
ค่ะ
ขนหนูนะแม่
ค่ะแพร่ขนหนูเนาะ
งามงามมีแต่งามๆก็ยังว่า
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาเจ้าของสิอาบแล้วเจ้าของเป็นคนไปเอามาผัดเป็นผ้าบ่งามมันเป็นจั่งใดจั่งว่า
ถ้าเป็นผ้าบ่งามตอนผ้านั้นมีแต่พื้นงามๆ
อืม แต่เป็นผ้ามีแต่ผืนงามแต่ว่ามีผู้ชายเท่านั้นก็เด็กน้อยมามัก
โอ้ มามักคุณแม่นี่ล่ะ
แม่นค่ะมามักจั่งว่า
เขามามักนี่เขานำเลยบ่คุณแม่หรือเขาว่าจั่งใด
เขาก็นำเลยนั่นติเขาก็ว่ามามักว่าสิมาอยู่นำนี่ล่ะ
สิเอานี่ล่ะเอาเจ้านี่ล่ะว่าประมาณนี้บ่
สิเอานี่ล่ะ แม่น
โอ้ ค่ะ
แต่แม่นี่นั่นมักคืนบ่มักบ่
ก็บ่มักว่าเจ้าของมีผัวแล้วก็เลยบ่มัก
ค่
ก็เลยบ่มัก
นะ
ะ โอ
ว่าเจ้าของมีผัวมีลูกแล้วก็เลยบ่
้ค่ะ
ค่ะ
มัก
ค่ะ
แต่ว่ากำเหรียญนี่โอ้ยจักมันกำคัก
ได้เหรียญเดียว
ได้เหรียญเดียวเลยล่ะ
อืมได้เหรียญเดียว
อืม
ค่ะ
กำว่าสิเอาหลายเหรียญผัดได้เหรียญเดียวจั่งซี้บ่คะคุณแม่
แม่นไปพ้อเหรียญเดียว แต่ว่า
โอ้ไปพ้อ
ค่ะ
เฮีย
เหรียญเดียว
น่ะมันก็หลายอยู่แต่ว่าหั้นเอาเหรียญเดียว
โอ้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันแม่นคือแม่เว้านี่ก็ เนาะมือก็ห้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พระก็เก้าไปซั้นแหล้ว
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้พระเก่า
แม่น
คุณแม่ตีพระนี่เป็นเก้าบ่คุณแม่
ตีพระเป็นเก้าไง
โอ้ ค่ะ
9559นี่บ่คุณแม่
59 95
บัดนี้บ้านเลขที่ของ คุณพ่อของคุณแม่นี่ค่ะบ้านหลังเก่า
บ้านเลขที่เพิ่นก็59นี่แหละ
อื
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ที่เพิ่นที่
ม
แม่ไปเรือนเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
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 59กับอันบ้านเลขที่ โตของเพิ่นแท้ๆเป็น20
อ๋อ
โตของเพิ่นแท้ๆนะ
บ้านหลังที่คุณแม่ไปนี่บ้านเลขที่59แต่
ค่ะ
แม่น
โอ
ว่า
ค่ะของพ่
้
ชื่อของพ่อใหญ่ตามทะเบียนบ้านนั้น20
อใหญ่ แม่น 20
ค่ะ บัดนี้อายุเพิ่นเด้คุณแม่
โอ้ยอายุเพิ่นก็60กว่าๆนี่แหล้ว60นี่ล่ะ
60เต็ม
อายุพ่อใหญ่หลายปานใด
โอ้ยพ่อใหญ่84 ปี
บ่ ของพ่อใหญ่นั่นได้
พ่อใหญ่เขาเสีย
พ่อใหญ่พา
84 ปีโอ
อีพอเออ
นั่น
้ค่ะก็ขอโทษ
84
84ปี
ขออภัยเนาะท่านผู้ชมหลานน้อยเสียงหลานน้อยค่ะ
84ปีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าคันแต่ว่าเห็น
อายุของพ่อใหญ่
ผู้เราเสียผู้เราเสีย 84
เราคักนะเห็นพ่อใหญ่น่ะคัก
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเพิ่นสิมาบอกเลขหรือจั่งใดก็บ่รู้
แต่ว่าเรือนเพิ่นก็มีการมีงานเนาะ
แม่นลูกเต้าก็มาหลายผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาหลายนะ
ค่ะ ได้ ตอนเห็นนั่นเพิ่นมาหลายหลายนั่นเพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดหยังคุณแม่
เพิ่นก็นั่งเว้ากันนั่งซุมกันนี่ล่ะค่ะ นั่งเว้ากันนั่งซุมกันว่าถ้าผูกแขนจักเพิ่นผูกแขนแนวใดก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
ค่ะ
นั่งคุยกันน่ะแต่ว่าหลายคนคักแท้ มีตั้งแต่พวกผู้เฒ่านี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะคือจั่งเพิ่นจัดงานนี่เนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังในภาพในดวงตาอยู่นะว่าเห็นเรา
ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
พ่อใหญ่น่ะ
ค่ะติดตาเนาะ
แม่นภาพติดตา
ค่ะ
ปกติคุณแม่ฝันเห็นเพิ่นดู๋บ่คะ
โอ้ยงวดก่อนนี่ก็ฝันเพิ่นเห็นเพิ่นแล้วว่าฝันเห็นเพิ่น
เฮ้ย น้องใหม่ได้ลูก
ปลาหำเนาะก็แปลใส่ 90มันก็ถูกอยู่
ไม่เกี่ยวนี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
9060ก็ถูกอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นอน
แต่ว่า
รอบนี้
นอน
รอบนี้ฝันอีกคือเก่า
ฝันดีเห็นเราอยู่เรือนหลังเก่าแต่ว่าผู้เฒ่าอ้ายน้องลูกเราน่ะมันหลายคนแต่ว่าก็ผู้เฒ่าน่ะหลาย
ค่ะ แต่ว่า
จังว่าสิเฮ็ดจั่งใดจังว่าแปลใส่จั่งใด
คุณแม่ก็แปลตามที่ไปได้พระเนาะออกจากบ้านเพิ่น
แม่น ออกจากบ้านเพิ่น
ไปได้พระเหรียญแต่ว่าก็บ่แน่เนาะเหรียญก็ศูนย์เดะล่ะ
อืม
คุณแม่เนาะ
มันสิเป็น90 95ไปซั่นบ่หรือจั่งใด
9095หรือ950ก็อาจสิเป็นได้เนาะ
ก็แล้วแต่สิผู้สิแปลเอานะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่หั้นฝันแนวนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็
ถ้าเพิ่นแปลเป็นก็ให้เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
แม่น
เนาะ
ค่ะ
ค่ะซอยแปลค่ะ
แปลช่วยกันเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าฝันเห็นพ่อใหญ่น่ะฝันเห็นคักนั่งอยู่น่ะ
ค่ะแต่ว่า
นั่งท่า
ค่ะ
ผูกแขนอยู่น่ะแต่ว่า
เพิ่นอายุจักปีพ่อใหญ่นี่คุณแม่
เท่าไหร่
14
84 โอ้ค่ะค่ะ
84 ปีค่ะ
แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แม่นเสียชีวิตไปแล้ว
โอ้ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะความฝันของแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็บ่มีหยังเพิ่มเติมค่ะมีแต่ตีล่ะฝันเห็นพ่อใหญ่นี่ฝันเห็นเลาคัก คักนะกับกำพร้านะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่นี่ได้หลายเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่นีเนาะค่ะเนาะ950ค่ะบ้านเลขที่59เนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่ที่อยู่ปัจจุบันนี้20ค่ะท่านผู้ชมอายุคนตาย84ปีเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16มีนาคมค่ะ2567ค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณแม่นีนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่ กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ ให้สมความปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณแม่นีเนาะค่ะเนาะ950ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ